If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
เสริมเกมรับปืนใหญ่ สนคว้าตัวดิโอมองเด้ในตลาดมกราคมนี้ ปืนใหญ่กลับมาให้ความสนใจในการคว้าตัวดิโอมองเด้กองหลังของทีมลิสบอนอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้ เดอะมิเรอร์รายงานข่าวว่าในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ทีมปืนใหญ่ได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า สามสิบ ล้านปอนด์ให้สโมสรชื่อดังในลีกโปรตุเกสพิจารณาปล่อยตัวดิโอมองเด้แต่ถูกปฏิเสธกลับไป ซึ่งในสัญญาของกองหลังดาวรุ่งรายนี้ได้ระบุว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบเก้า ล้านปอนด์แต่ถึงแม้ว่าทีมปืนใหญ่จะถูกปฏิเสธข้อเสนอในการขอซื้อตัวดิโอมองเด้ในช่วงตลาดรอบนี้ แต่ว่าปืนใหญ่ภายใต้การคุมทัพโดยมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่เตรียมพิจารณาดึงกองหลังรายนี้อีกครั้งในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดยทางดิโอมองเด้มี สาม ทีมใหญ่ในยุโรปที่สนใจอยากได้ตัวมาร่วมทีมมีทีมมาลาย ทีมโมนาโก และแมนยูไนเต็ด สำหรับดิโอมองเด้เป็นกองหลังดาวรุ่งที่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดปัจจุบันไป สิบสาม นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเขานั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมต้นสังกัดของเขา เชือดหมดไม่สนลูกใคร เก้า นักเตะของปืนใหญ่โดนยกเลิกสัญญาในยุคของอาเตต้า สองรายชื่อนักเตะทั้งเก้าแข้งของปืนใหญ่ที่โดนยกเลิกสัญญาในยุคของมิเกลอาเตต้ากุนซือชาวสเปน หลังจากนิโคลัสเปเป้กลายเป็นเหยื่อรายล่าสุด แม้จะเคยถูกคว้าตัวมาร่วมทีมโดยค่าตัวเป็นสถิติในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็ตาม ปืนใหญ่เพิ่งยกเลิกสัญญากับนิโคลัสเปเป้ปีกขวาค่าตัวแพงของสโมสรโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายหลังจากดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ยังเหลือสัญญากับปืนใหญ่ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมแทบซอนสโมสรชื่อดังในลีกของตุรกีแบบไร้ค่าตัว จากสาเหตุดังกล่าวทำให้ปืนใหญ่ขาดทุนจากดีลนี้แบบมหาศาลหลังจากคว้าตัวนิโคลัสเปเป้จากสโมสรลิวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ไม่ประสบความสำเร็จโดยลงสนามในเกมลีกของเมืองผู้ดีไป แปดสิบ นัดทำได้ สิบหก ประตูและ เก้า แอสซิสต์และย้ายไปร่วมทีมสโมสรนี้ยืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้กับนิโคลัสเปเป้ไม่ใช่นักเตะคนแรกที่ถูกยกเลิกสัญญาในยุคของมิเกลอาเตต้าโดยนับตั้งแต่มิเกลอาเตต้าเข้ามาคุมทีมปืนใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า สโมสรปืนใหญ่ยกเลิกสัญญานักเตะไปถึง เก้า ราย โดยมีรายชื่อดังนี้ซึ่งมีทั้งนักเตะที่เป็นสตาร์ของทีมและแข้งส่วนเกินสำหรับคนแรกโอซิลค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ คนที่สองมาคีติยานฟรีค่าตัว คนที่สามโซคาติสค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ คนที่สี่มุตตาฟีค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ คนที่ห้าโคลาซีนัทฟรีค่าตัว คนที่หกวิลเลียนฟรีค่าตัว คนที่เจ็ดโอบาค่าตัว หกสิบสอง ล้านปอนด์ คนที่แปดเบยารินฟรีค่าตัว คนที่เก้านิโคลัสเปเป้ค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ทีมยอดเยี่ยมของลีกเมืองผู้ดีนัดที่สี่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มีนักเตะจากทีมปืนใหญ่เรียงหน้าติดเข้ามาถึงสองรายด้วยกัน ผู้รักษาประตูจอร์แดนจากทีมทอฟฟี่ กองหลังฟานเฮกเคจากทีมไบรตัน กองหลังซูมาจากทีมขุนค้อน กองหลังโรเมโรจากทีมสเปอร์ กองกลางแมดดิสันจากทีมสเปอร์ กองกลางโซโบสไลจากลิเวอร์พูล กองกลางดิแคมไรจากปืนใหญ่เขาคุมแดนกลางของปืนใหญ่ได้อย่างอยู่หมัดและตอบแทนผลงานโดยการยิงประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก่อนที่ปืนใหญ่จะมายิงประตูเพิ่มได้อีกจากประตูของกาเบรียลเจซุส กองกลางมาตินโอเดกาดจากปืนใหญ่เป็นนักเตะของปืนใหญ่ที่โดดเด่นที่สุดเขาเป็นคนทำประตูให้กลับมาตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็ว กองหน้าเออร์ลิงฮาลันจากทีมแมนซิตี้ กองหน้าเฟอร์กูสันจากทีมไบรตัน กองหน้าซอนเฮืองมินจากทีมสเปอร์ อดีตแข้งปืนออกมาหนุนไคให้รีบเรียกความมั่นใจ มิคาเอล อดีตกองหลังของปืนใหญ่ออกมาให้กำลังใจไคฮาเวิร์ตส์รีบเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ เขาลงสนามให้กับปืนใหญ่ไปแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลทั้งหมด สี่ เกม และยังไม่สามารถยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ได้เลย ความผิดพลาดในเกมที่พบกับแมนยูไนเต็ดเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเตะที่ไม่มั่นใจในตัวเอง และมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังวนอยู่ในหัวของเขา อดีตกองหลังปืนใหญ่กล่าว เขาจะต้องยิงประตูและแอสซิสต์ให้ได้บ้าง เขาโตพอที่จะหากุญแจและมิเกลอาเตต้าจะสนับสนุนเขาให้ผ่านช่วงเวลานี้ เพราะพวกเขานั้นลงทุนมหาศาลในตัวเขา เขาควรจะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้ แรมเดลยังชมแม็กไวเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของอังกฤษ สำหรับแรมเดลได้ลงสนามเป็นตัวจริง เป็นผู้รักษาประตูให้กับทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา และทีมชาติอังกฤษก็เอาชนะสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง โดยทีมชาติอังกฤษได้ประตูจากเบลลิงแฮม โฟเดน และแฮร์รี่เคน ส่วนประตูที่อังกฤษเสียนั้นเป็นการทำเข้าประตูตัวเองจากแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกแล้ว อย่างไรก็ตามแรมเดลเขาออกมากล่าวถึงแม็กไกวร์หลังจบเกมว่าก็อย่างที่เราได้เห็นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากับทีมชาติอังกฤษ เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดที่เรามี โทมิยาสุได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากการโหวตของแฟนบอลจากผลงานของเขาในเกมที่ทีมชาติญี่ปุ่น เอาชนะทีมชาติเยอรมัน สี่ต่อหนึ่ง ในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แน่นอนว่าเขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญของปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ เพราะฤดูกาลที่ผ่านมาเขามีอาการเจ็บรบกวน ด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่มากขึ้นในฤดูกาลนี้ และเขาสามารถลงสนามได้ทุกตำแหน่งในแผงหลัง จึงเป็นจุดเด่นของเขาที่ทีมต้องการอย่างมาก ใครโยนบาปไร้แรงสนับสนุนทำให้เยอรมันฟอร์มตก กองหน้าทีมชาติเยอรมันได้โยนความผิด เรื่องผลงานของทีมชาติเยอรมันช่วงหลังที่ฟอร์มตกต่ำ เพราะขาดการสนับสนุนที่ดีพอทำเอาแฟนบอลวิจารณ์ว่าแข้งของปืนใหญ่ดีแต่โทษคนอื่น ทีมชาติเยอรมันตกรอบแบ่งกลุ่มในฟุตบอลโลกสองครั้งหลังสุด ในขณะที่ยูโร สองพันยี่สิบ ก็ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สร้างความกังวลใจอย่างมากกับรายการชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปีหน้าที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพ อย่างไรก็ตามสำหรับแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปี เขาเลือกจะไม่โทษว่าเพราะฝ่ายปฏิบัติงานยังทำหน้าที่ไม่ดีพอ แต่เขาเลือกจะบอกว่าขาดการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะกองเชียร์ในสนาม เราไม่ได้รับการสนับสนุนมันยังมีเหตุผลอย่างอื่นประกอบด้วย ก็จะพยายามเข้าใจเรื่องนั้น แต่มันไม่มีการสนับสนุนเพื่อเค้นศักยภาพฟุตบอลจริงๆ ที่ผ่านมา เราต้องต่อสู้ด้วยลำแข้งตัวเอง เรื่องดังกล่าวมันสำคัญมาก เพราะมันช่วยสร้างความแกร่งให้กับทีมชาติจากพื้นฐานเทียบกับชาติอื่นแล้ว ที่ได้แรงสนับสนุนเต็มที่ แต่สำหรับพวกเรามันขาดหายไป มีการพูดเสมอว่าสำหรับแฟนบอลคือนักเตะคนที่ สิบสอง แต่สำหรับทีมชาติเยอรมันในปีหลังๆ ไม่มีทางรู้สึกแบบนั้นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลงานทีมชาติเยอรมันแย่มาต่อเนื่องแม้แต่เกมอุ่นเครื่อง ในยุคของกุนซือฮันซี่ฟิก ชนะแค่ทีมชาติเปรู ปัญหาใหญ่ของพวกเขาคือขาดตำแหน่งฟูลแบ็กและกองหน้าคุณภาพตามการวิเคราะห์ของสื่อท้องถิ่น รู้หรือไม่ชัยชนะในเกมล่าสุดของทีมปืนใหญ่ นี่คือครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปีที่ปืนใหญ่ สามารถเปิดบ้านชนะแมนยูไนเต็ด สาม เกมติดต่อกัน บนลีกสูงสุดได้สำเร็จ โดยในครั้งล่าสุดเกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด